ศึกบอลลีโวไทยลีกและฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่ผ่านมามีนักเตะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมหลายคนเลยทีเดียวนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าและกฤษดา กาแมนกองกลางจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับกฤษดา กาแมนวัย ยี่สิบสาม ปีลงสนามให้กับชลบุรี เอฟ ซี ในศึกบอลลีโวไทยลีกทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด เกมนะครับทำได้ สอง ประตูแล้วก็พาทีมนะครับจบอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนแม้ว่าจะจบด้วยอันดับ เจ็ด นะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมของกฤษดารวมไปถึงทางชลบุรี เอฟ ซี ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยชลบุรี เอฟ ซี อยู่ในช่วงผลัดใบแล้วก็มีช่วงที่ย่ำแย่ครับต้องลุ้นหนีการตกชั้นด้วยแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ถือว่ายกระดับขึ้นมาสู้กับบรรดาบิ๊กทีมเงินหนาได้อย่างถึงพริกถึงขิงเลยนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนของทีมฉลามชลก็คงหนีไม่พ้นการปล่อยตัววรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญไปให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สองนะครับแล้วก็มีนักเตะบางคนได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องมีการสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นเยอะจนทำให้ฟอร์มการเล่นของทีมเนี่ย drop ลงไปนะครับก่อนที่จะจบฤดูกาลด้วยอันดับเจ็ดแล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเขาก็อกหักนะครับพลาดผ่านเข้าสู่การลงเล่นฟุตบอลรีโวลีกครับรอบชิงชนะเลิศนะครับเมื่อในรอบตัดเชือกครับพวกเขาแพ้กับพีทีประจวบไปอย่างน่าเสียดายแต่โดยรวมนะครับฟอร์มการเล่นของกฤษดา กาแมนยังถือว่าชนะใจแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเขาเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฉลามชลอวอร์ดประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ด้วยนะครับรวมไปถึงประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของชลบุรี เอฟ ซี ด้วยนะครับซึ่งเกิดขึ้นในการยิงประตูสุดสวยในเกมที่เจอกับลีโอเชียงรายซึ่งกฤษดา กาแมนได้ตะบันด้วยขวานอกกรอบเขตโทษนะครับส่งบอลโค้งเข้าเสียบตะข่ายอย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับทำให้เขามีชื่อติดหนึ่งในสามนะครับที่จะลุ้นรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้อย่าง Bitkub Young Player of the Year สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ร่วมกับสองดาวรุ่งอย่างสุวัฒน์เหมือนตาวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากการยิงไป สี่ ประตูนะครับจากการลงสนามในศึกบอลลีโวไทยลีก ยี่สิบสาม นัดส่วนอีกหนึ่งคนนะครับเป็นอนันต์ยอดสังวานนะครับวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรลำพูนวอริเออร์โดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโฟแบร์ทำผลงานยอดเยี่ยมเลยครับเมื่อยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนามในลีกพระรองครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพไป ยี่สิบหก นัดพาลำพูนวอริเออร์คว้าแชมป์ฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพมาครองพร้อมกับตีตั๋วนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วยครับซึ่งแน่นอนนะครับด้วยฟอร์มการเล่นอันสุดยอดแบบนี้ของกฤษดา กาแมนย่อมทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในไทยแล้วก็สอนในต่างแดนนะครับซึ่งล่าสุดนะครับกฤษดา กาแมนก็ได้มีการเปิดเผยว่า จะไม่ย้ายออกจากชลบุรี เอฟ ซี ไปเล่นให้กับทีมในประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีสโมสรที่ให้ความสนใจอย่าง บี จี ปทุมเนี่ยแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนนะครับว่าต้องการทุ่มเงินซื้อตัวกฤษดา กาแมนไปร่วมทีมจริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามกฤษดา กาแมนก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ย้ายอย่างแน่นอนนะครับนอกจากจะมีเหตุการณ์สุดวิสัยที่ทีมต้องการเงินจริงๆนะครับมาบริหารทีมเหมือนกับในเคสของทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับตรงนั้นเขาจึงจะย้ายออกจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ไปเล่นในทีมในฟุตบอลรีโวไทยลีกนั่นเองนะครับซึ่งเป้าหมายสำคัญของกฤษดา กาแมนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าเขาต้องการที่จะไปเล่นในต่างประเทศเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะหาความท้าทายใหม่แล้วก็ยกระดับฝีเท้าของตัวเองให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นทัศนคติที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งโค้ชเฮงวิทยาลาภกุลครับประธานเทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี ก็ขานรับนะครับแล้วก็สนับสนุนเจ้าและไปเล่นในต่างประเทศอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่โค้ชเฮงเปิดเผยมานะครับก็คือต้องต้องการให้กฤษดา กาแมนเนี่ยย้ายไปร่วมทีมในต่างประเทศแบบถาวรเท่านั้นนะครับไม่ต้องการที่จะปล่อยยืมหรือว่าต้องการให้จะไปเล่นในช่วงเวลาสั้นนะครับเพราะว่าโค้ชเฮงก็มั่นใจว่ากฤษดา กาแมนก็สามารถเล่นได้ทุกทีมในเอเชียโดยเฉพาะในเจลีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าโค้ชเฮงก็ไม่ได้พูดโอเวอร์จนเกินไปนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นของกฤษดา กาแมนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าเล่นผ่านประสบการณ์มามากมายแล้วก็โชกโชนนะครับมีความนิ่งการวางบอลไกลการจ่ายบอลแนวลึกหรือว่าการยิงไกลรวมไปถึงการเล่นลูกเซตพีซต่างๆถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับถือว่าเป็นนักเตะสมัยใหม่แล้วก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่หายากมากนะครับในวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบันครับก็หวังว่ากฤษดา กาแมนนะครับจะย้ายไปเล่นในต่างประเทศตามที่ตัวเองฝันไว้นะครับซึ่งเชื่อว่าหากเขาได้ย้ายไปเล่นในต่างแดนจริงๆนะครับฝีเท้าของเจ้าและน่าจะดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนการย้ายทีมไปร่วมทัพเพื่อนร่วมลีกในประเทศไทยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากๆแล้วนะครับส่วนทีมที่พร้อมจะทุ่มเงินอย่าง บี จี หรือว่าการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ต้องอกหักไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตราบใดที่ตลาดซื้อขายนักเตะในประเทศไทยยังไม่จบลงอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับฟุตบอลไทยในช่วงนี้ต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับข้ามไปที่เรื่องราวของอุ้มธีราทรบุญมาทันกันบ้างนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวลือออกมาเยอะเลยทีเดียวนะครับว่าทางเซโซโอซาก้าทีมแกร่งในเวทีเจลีกให้ความสนใจเจ้าอุ้มเพื่อจะดึงตัวไปร่วมทีมนะครับในช่วงเลกที่สองโดยเซโซโอซาก้านะครับมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บทั้งเรียวสุเกะยามานากะรวมไปถึงยูสุเกะมารุฮาชินะครับส่วนนักเตะที่เหลือในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่ก็เหลือเพียงแค่ เรียวยะนิจิโอะครับแบ็กดาวรุ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ทางเซโซโอซาก้าให้ความสนใจธีราทรบุญมาทันซึ่งประสบความสำเร็จมากมายนะครับในฟุตบอลเจลีกทั้งการพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดของแดนประดิบแล้วก็ได้รับการชมนะครับว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเจลีกแล้วก็ในเอเชียอีกด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าทางธีราทรเองเนี่ยเหตุผลที่เขาย้ายกลับมาเล่นในประเทศไทยส่วนหนึ่งเป็นเพราะเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่าลูกชายของทางเจ้าอุ้มเนี่ยอย่างน้องลิสบอนเองนะครับก็ปัญหาเรื่องการปรับตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีเพื่อนเลยนะครับทำให้อุ้มเลือกที่จะตัดสินใจกลับมาค้าแข้งในประเทศไทยอีกครั้งนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวแล้วก็ลูกรวมไปถึงภรรยาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งการที่อุ้มจะย้ายไปเล่นในเจลีกอีกครั้งเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องห่างจากครอบครัวซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เจ้าตัวไม่อยากจะทำมากนะครับในช่วงที่ลูกชายของเขาเนี่ยอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตนะครับหากทางเซโซโอซาก้าต้องการตัวธีราทรจริงๆนะครับน่าจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพิจารณาตั้งนานแล้วนะครับแต่ในช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วง pre-season ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็การโอนย้ายเรื่องเอกสารต่างๆก็คงวุ่นเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญครับเจลีกก็กำลังจะกลับมาเล่นในช่วงเลกสองอีกด้วยนะครับซึ่งเรื่องไทม์ไลน์หรือต่างๆมันดูไม่ลงตัวแล้วก็ดูวุ่นๆซึ่งผมเองก็ยังเชื่อว่าดีลนี้นะครับจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับก็ยังเชื่อว่านะครับธีราทรบุญมาทันจะยังค้าแข้งให้กับปราสาทสายฟ้าในฤดูกาลหน้าต่อไปส่วนจะอยู่ทั้งปีหรือว่าอยู่เพียงแค่ครึ่งเลกก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับส่วนการกลับไปเล่นในเจลีกตอนนี้ต้องบอกว่ายากมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญธีราทรเองก็ดู happy นะครับในการกลับมาเล่นในประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญฟุตบอลไทยตอนนี้ก็ยกระดับไปเยอะพอสมควรขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็ได้โควต้าไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับน่าจะดึงดูดแล้วก็ทำให้อุ้มอยากอยู่กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับเพราะว่าการไปเล่นในถ้วยเอเชียครั้งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไปเริ่มนับหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเลยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือคุยแป๊บเรื่องบอลที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ